สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีต้มมักกะโรนี สิบ นาทีก็ทานได้แล้วค่ะ สูตรนี้ไม่เละ ไม่แข็ง ไม่จับตัวเป็นก้อน ต้มง่ายๆนะคะ เราจะได้ผัดมักกะโรนีอร่อยๆกันค่ะ สูตรนี้ทำแล้วเก็บได้นานๆเลยนะคะ สามารถนำเก็บแช่ตู้เย็นเอาไว้ผัดในมื้อหน้าได้เลยค่ะ ได้เนื้อมักกะโรนีที่นิ่มๆ ไม่เละไม่แตกด้วยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมมักกะโรนีแห้งแบบนี้ค่ะ เป็นมักกะโรนีอบแห้งที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบก็จะเป็นเกลือ แล้วก็น้ำมันพืชเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำสำหรับต้มหนึ่งหม้อ ใส่เกลือที่เราเตรียมลงไป แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ หลังจากนั้นเจ๊ปานก็จะตั้งน้ำนะคะ ให้น้ำร้อนเดือดก่อนเลยค่ะ เมื่อเดือดแล้วเราจะเทมักกะโรนีอบแห้งใส่ลงไปเลยนะคะ ใช้ทัพพีคนไม่ให้มักกะโรนีติดกันนะคะ มักกะโรนีเป็นแป้งเมื่อเขาโดนน้ำเขาอาจจะติดกันค่ะ เราใช้ทัพพีคนไปก่อนนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานเปิดไฟกลางค่อนไปทางแรง แล้วเราก็จะใช้เวลาต้มประมาณ สิบ นาทีค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้ว มักกะโรนีก็เริ่มนุ่มขึ้นนะคะ เจ๊ปานจะปิดฝาเอาไว้ และปิดแก๊สได้เลยค่ะ แช่เอาไว้ในหม้อแบบนี้ให้น้ำร้อนระอุประมาณ สิบ นาที ผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ เส้นมักกะโรนีเขาก็จะอมน้ำ เขาก็จะบวมขึ้นและเม็ดใหญ่ขึ้นค่ะ เนื้อแป้งมักกะโรนีก็จะนุ่มขึ้นนะคะ เจ๊ปานก็จะนำกระชอนมากรองเอาน้ำร้อนออกเลยค่ะ สะบัดกระชอนให้สะเด็ดน้ำร้อนนะคะ แล้วเจ๊ปานก็จะเตรียมน้ำเย็นค่ะ น้ำแช่ตู้เย็นเลยนะคะ น้ำเย็นจะเป็นตัวช่วยน็อกให้เส้นมักกะโรนีเหนียวนุ่มหนึบ แล้วก็ไม่เละไม่แข็งด้วยค่ะ ใช้ทัพพีคนไม่ให้เส้นติดกัน แช่น้ำเย็นจนกว่าความร้อนระอุที่เส้นจะหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้กระชอนมากรองน้ำอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้ก็ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มักกะโรนีเป็นเส้นที่แห้ง แล้วก็เก็บขั้นตอนง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ก็จะได้เส้นมักกะโรนีที่เหนียวนุ่มหนึบ ไม่เละไม่ติดกัน แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อน พร้อมนำไปผัดหรือนำไปทำอาหารอื่นๆ ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ถ้านำไปทำอาหารในมื้อเดียวไม่หมด เพื่อนๆใส่กล่องเก็บแช่ตู้เย็น เอาไว้ทานได้นานๆหลายมื้อเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆในการต้มมักกะโรนีแบบนี้ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับเส้นสปาเกตตี้ก็ได้นะคะ มื้อวันนี้เจ๊ปานผัดมักกะโรนีใส่ไข่ใส่หมูสับ เมนูเส้นทำง่าย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี อร่อยง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานมักกะโรนีผัดไข่ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ